สวัสดีครับ ผม CoachSup นะครับจาก Songkhla FC Academy นะครับวันนี้จะเป็นในส่วนของ EP 3 นะครับที่จะให้น้องๆเนี่ยทำการฝึกซ้อมที่บ้านนะครับวันนี้จะเป็นในส่วนของการทำ squat นะครับหรือการสร้างกล้ามเนื้อขานะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วย 5 ท่าด้วยกันนะครับก็เริ่มจากง่ายไปยากนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อขาเนี่ยสำคัญมากสำหรับนักกีฬาฟุตบอลนะครับต้องมีความแข็งแรงความทนทานนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า 5 ท่าเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับสำหรับท่าแรกนะครับก็คือท่า squat นะครับท่า squat ง่ายๆก็คือการทิ้งก้นไปข้างหลังนะครับเกร็งกล้ามเนื้อต้นขาแล้วก็หัวเข่าอย่าเลยปลายเท้านะครับเกร็งหน้าท้องนิดนึงเวลาทำนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ หลังไม่ค่อมนะครับเดี๋ยวดูข้างๆนะครับ ประมาณนี้นะครับหลังไม่ค่อม squat นะครับ เกร็งกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับหน้าท้องนะครับต้นขานะครับแล้วก็ทิ้งก้นไปหลังแล้วก็ที่สำคัญคือหัวเข่าอย่าเลยปลายเท้าเวลาทำ โอเคครับอันนี้คือท่าแรกนะครับ ครับสำหรับท่าที่2นะครับก็คือท่า forward lunges นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับทำยังไงนะครับจากแรกนะครับยืนให้ balance กันนะครับแล้วก็ก้าวขาเท้าใดเท้าหนึ่งเนี่ยไปข้างหน้านะครับให้ทำทีละข้างนะครับดูตัวอย่าง เนี่ยประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ เดี๋ยวดูจากข้างนะครับ ก้าวขา โอเคครับอันนี้คือท่าที่2นะครับ forward lunges นะครับ ครับต่อมาเป็นท่าที่3นะครับก็คือท่า reverse lunges นะครับจากตะกี้เนี่ย forward lunges ก็คือการก้าวขาไปหน้ารอบนี้นะครับให้สลับกันก็คือก้าวขาไปหลังนะครับเหมือนเดิมนะครับยืน นะครับให้ balance นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก้าวขาข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยไปหลัง เห็นไหม เนี่ย แล้วก็ค่อยๆยกขึ้นมานะครับ เดี๋ยวดูจากข้างนะครับ มันจะได้ในส่วนของกล้ามเนื้อต้นขานะครับหลักๆ โอเคครับประมาณนี้นะครับท่าที่3นะครับสำหรับท่า reverse lunges นะครับ ครับต่อมาเป็นท่าที่4นะครับก็คือท่า lateral hop นะครับก็คือการกระโดดซ้ายและขวาสลับกันนะครับพยายามให้ balance กันนะครับ แช่ไว้นะครับ สลับซ้ายขวา แช่ไว้นะครับสลับซ้ายขวา อย่าก้มตัวมากเกินไปนะครับพยายาม balance แช่ประมาณ3วินะครับแล้วก็ค่อยสลับ อันนี้จะได้กล้ามเนื้อต้นขานะครับการ balance แล้วก็การสปริงตัวนะครับ ครับสำหรับท่าที่5นะครับท่าสุดท้ายก็คือ High Knee Pause นะครับก็คือการสับแขนสับขา หรือยกเข่าสูงนั่นเองนะครับดูตัวอย่างเนี่ยประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเพิ่ม speed นะครับ พยายามให้ balance นะครับนับ1 ถึง 10แล้วก็ค่อยหยุดนะครับช้าใหม่ ช้าใหม่ ช้าใหม่ จากนั้นก็เพิ่ม speed ประมาณนี้นะครับนอกจากท่านี้นะครับ จะเป็นการสร้างกล้ามเนื้อขานะครับยังเป็นการปรับท่าวิ่งของน้องๆเนี่ยให้ถูกขึ้นและก็เร็วขึ้นนะครับ และก็ดีขึ้นจากเดิมด้วยนะครับสำหรับท่านี้ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการฝึก EP 3 นะครับก็คือการ สร้างกล้ามเนื้อขา นะครับเพื่อให้พร้อมสำหรับการเล่นกีฬาฟุตบอลนะครับหรือเล่นกีฬาอื่นๆนะครับเพราะว่าฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่ใช้ขาเยอะมากนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีกล้ามเนื้อขาที่ดีเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีความพร้อมนะครับแล้วก็อาจจะทำให้เราเนี่ย เล่นฟุตบอลได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับยังไงก็อย่าลืมน้องๆเนี่ย ไปฝึกเพิ่มที่บ้านนะครับเพราะว่าอันนี้ไม่ต้องใช้อุปกรณ์มากนะครับแค่มีพื้นที่ นะครับแต่ว่าอยากให้ทำจากง่ายไปยากนะครับจากเบาไปหนักนะครับเดี๋ยวจะมีอาการบาดเจ็บตามมานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับSongkhla FC Academy นะครับและผมโค้ชSUP นะครับก็ขอจบในส่วนของการฝึกซ้อมนะครับเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอมานะครับในสงขลา FC Academy นะครับกลุ่มใหญ่นะครับเดี๋ยวเรามีรางวัลให้นะครับเดี๋ยว EP ที่4นะครับ EP ต่อไปจะเป็นยังไงนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ